สวัสดีครับเกิดผมแบงค์กบเกม caster วัน cast เกม Five Nights at Freddy fan game ของผมเอง Welcome to Bank's Pizzeria กันอีกครั้งครับผมนะ หลังจาก part ที่แล้วเราก็เล่นถึงคืนที่สามกันแล้วครับผมนะ ก็จะมาต่อกันเลยอย่าเสียเวลาโอเคมา ผมพอจำได้อยู่ครับผมนะว่าตอนที่แล้วก่อนที่เราจะลองตายเล่นครับผมนะเขาบอกวิธีการรับมือมาอีกสองตัวครับผมนะ ก็คือหมี ถ้าเจอหมีทองต้องอยู่นิ่งๆถ้าเกิดว่าเจอกระต่ายต้องชัตเตอร์แชะใส่มัน โอเค ส่วนตัวอื่นค่อยว่ากัน ผมน่าจะพอจำได้อยู่ละมั้ง อ้าว ก็ดีไงก็มีไล่อีกรอบหนึ่งเออ ก็โอเคถ้างั้น <laughs> ปิงล็อกมีสองตัว สีเหลืองมันจะแพ้แสงชัตเตอร์ไล่มัน หมีทองก็อย่าขยับตามนั้น โอเค ไม่รู้มันจะมาตรงไหน มันจะมาอยู่ที่หน้าประตู เอาจริงตอนนี้ทุกตัวมันก็ชอบทำเสียงแล้วก็ลอยอยู่หน้าประตูตลอดเดียวก็อาจจะเป็นเหมือนกันมั้ง โอเคมาผมนะ คืนที่สาม ก็อย่าเสียเวลาทำงานเลยก็แล้วกัน เรานี่มันจะมารัวไหม ยังเงียบอยู่ เงียบตัวก็ยาวนะ ยาวนะบอกให้ ไม่ได้ยิน อื้อเสียงดังมากเลย ไอ้นี่ต้องมาใกล้ๆแล้วค่อยแชะใช่ไหม เอ๊ะ เอ๊ะ แชะหรือส่องไฟฉาย แชะ เออ ต้องแชะมันตอนมันอยู่ใกล้ๆโอเค มันมีส่องไฟฉาย เดี๋ยวส่องไฟฉายกดอะไรนะตัวลืมไปเนี่ย อีป่ะ อีมั้ง จำไม่ได้แล้วเนี่ย จำได้แต่ตัวที่เขาเตือนผมนะ โอ้ เสียงเดินมันดังขนาดนี้ แบบนี้ตลอดเลยปะ What the พลังงานบอกโอเค เดี๋ยวค่อยไป แชะ เราจะมานี่แล้วก็สับเบิบ สับ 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 เสียงอะไรอะ คือกูต้องไปดูไหมครับ เออ ห้ามขยับ อ๋อ เราต้องมาดูประตูนี้เพิ่มใช่ไหม โอเค อ๋อ อ่า ส่องไฟฉายใส่หน้า แต่ไกลก็ได้ อ๋อ โอเค โอเค ผมจะได้หมดแล้วทางงาน โอเค What the hell เอ๊ะ เดี๋ยว มานี่กัน กระต่ายอะ อาแชะ โอ้ เกือบลืม มันไปใช่ไหม โอเค อามาสเองมาก็แชร์ต่อ เออ ผมจำได้อยู่ โอเค น่าจะพอไหว แต่ว่าผมไม่ได้ทำงานเลย แม่งมารัวกันมากเลย ใจเย็นก่อนก็ได้นะ ขอทำงานหน่อย แทบไม่ทำงานเลยเนี่ย มากันรัวเกิน อันที่หนึ่งยังไม่เสร็จเลย แม่งมากันโคตรรัว อ่าเรียบร้อยไปหนึ่ง โอ้ยอีกนานเลย ดูแม่งมากันอย่างรัว เอามา แชะ แชะ เรียบร้อย หันไปข้างหลัง ข้างหลังนี่ต้องได้ยินเสียงประตูถึงจะโผล่ โอเค เสียงเดินคือข้าง ข้างๆ ถ้าเสียงประตูแอดคือข้างหลัง อารมณ์ประมาณนั้น อย่างที่บอกไปผมนะ แฟนเกมนี้ค่อนข้างเข้าใจง่ายมากๆเลย <laughs> พอเข้าใจอะไรทุกอย่างแล้วมันก็รับมือได้เรื่อยๆนะ ผมไม่รู้ผมต้องได้ยินเสียงก่อนไหมแต่ผมจะเช็คทุกครั้งที่ผมออกมาก็แล้วกัน เช็คประตูหลังทุกครั้งที่ออกมา ผมไม่รู้มันจะแอบมาไหม แต่คิดว่ามันคงจะต้องมีเสียงประตูเปิดก่อนละมั้ง อืม น่าได้ยินเสียงแล้ว มาสิ เร็ว ข้างหลังกูต้องไปดูด้วยมันตัวอะไร เร็ว เร็ว กูจะตาย เร็ว อืม โอเคฮึบ แค่นั้นแหละ โห ถ้าเมื่อกี้นี่ ถ้าเมื่อกี้ผมน่าจะหันไปข้างหลังก่อน เพราะว่ามันยังมาไม่ถึงใช่ไหมล่ะ เออ จังหวะเมื่อกี้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องหันไปจัดการข้างหลังก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นมัน เพราะมันจะไม่มาทีเดียวไม่ใช่เหรอ เออ มันจะใช้เวลาอยู่ นิ่งไว้โยม นิ่งไว้โยม มาอีกแล้วนะเฮ้ย ผมวิ่งไปสับไฟแล้วกลับมาทันบอกว่าไม่แน่ใจ <laughs> เองช้า เออ ก็หมอนแมน แล้วไฟก็ขยันดับเหลือเกิน ซับ เออ นี่คือที่สามวะเนี่ย ถ้าคืนที่สี่ที่ห้าจะขนาดไหน เต็มยังเต็มแล้วนะ โอเค ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ ที่เราทำอยู่เนี่ย มากันรัวจังวะ เหมือนไม่ได้ทำอะไร โอเค ผมต้อง ต้องรับมือแล้วก็รีบมาทำแล้ว ไม่งั้นมันจะใช้เวลาเยอะเกินแล้ว ไปปั๊บ ไปรับมือปั๊บ ไปรับมือปั๊บ กลับมาทำต่อเลย ถ้าหมดแต่ช้านี่ เดี๋ยวมันจะนานเกิน โอเค มา มีเสียงข้างหลัง เราจะไม่หัน ผมจะไม่ไปดูแล้ว ถ้าไม่มีเสียงประตู โอเค ได้ยินเสียง งั้นดูได้ ชัตเตอร์ ต้องรอ cooldown ด้วย โอเค มา ถ้าทำคล่องๆ ผมก็ว่าน่าจะพอไหวนะ เออ ห้ามส่องดีตาแดงเนาะ ก็ปล่อยมันถ้างั้น เออ ปล่อยแม่งยืนไหม <laughs> อยากยืนยืนไหม คือเราไม่ต้องสนใจมันใช่ไหม ปล่อยแม่งยืนอยู่งั้นนะ อย่ามาเล่นดูนะ เออ อยากยืนยืนไป โอเค แต่พูดถึงกล้อง เรามีกล้องอยู่แต่เราแทบไม่ได้ใช้เลย ให้เดาน่าจะใช้ตอนคืนที่สี่คืนที่ห้า ตอนนี้แทบไม่ได้ใช้กล้องเลย ได้ยินเสียงประตู เร็ว เร็ว ประตู ใจเอ๋ เรานิ่งมากดูหน้า Golden Freddy โอเคฮึบ พอเริ่มคล่องแล้วมันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆผมนะ แต่แม่เอ้ยหกงานบอกว่ามันจะไม่เพิ่มมากกว่านี้บอกว่าฟักเสกเอ้ยไฟดับอีก เร็วรีบไปตัดไฟต่อฮึบ เออพอรู้จังหวะอะไรแล้วก็รับมาได้เรื่อยๆผมนะ โอเคมันตรงนั้นปล่อยแม่งปล่อยแม่ง เรารู้แล้วเป็นตัวนั้นปล่อยมัน ยืนไป ว้ายห่านไปเลย อืมทำอะไรทำทำอะไรทำยืนไปยืนไปทำอะไรทำ <laughs> ตัวนั้นนี่ต้องเฉยมันนะผมนะเมินแม่งโอ้น้ำฟักเอ้ยดาวขาดเถอะเนาะ ไปก็ขยันตัดเหลือเกิน โอเคต่อ อ่าตัวอะไรมาไอตัวนี้มันชอบมาถ้าเราทำเพลินมันจะรีบมาอย่างไวเลยเห็นปะ ผมยังไม่ได้ยินเสียงประตูนะ บอกว่าตูจะไม่ได้พลาดตอนตูพูดอะไรหรือเปล่า บางทีพูดพูดอยู่แล้วลืมฟังเสียง แต่คิดว่าไม่น่าพลาดโอเค ผมจะหันหลังไปเช็คหน่อยกันเพื่อความชัวร์โอเค เผื่อพลาดไงเผื่อพลาด อือหือ โอเค มามะเฮ้ยมันเริ่มไวขึ้นประมาณเมื่อกี้แม่งมาอย่างรัวเลยเว้ย คนจะมารัวก็มารัวเลย ไกลแล้วผมนะ อีกนิดเดียว อ่าโอเค ข้างหลังก็มา แต่น่าจะทัน เร็ว โอเคฮึบ แน่พอดี มันเริ่มจะมาซ้อนกันแล้วผมนะ ผมต้องแบ่งให้ออกว่าผมจะรับมือใครก่อน แต่ถ้าไปตัวนี้สบายปล่อยแม่งไป ปล่อยมันยืนไป พอดูใกล้เสร็จแล้วแม่งมารัวมากเลยเนี่ย ทำมันหยุดทำมันนี้ไปหลายรอบไปเนี่ยทำไม่รัวสักที โจเดะโอเคต่อ ยาวไป อ่ะสุดท้ายแล้วผมนะ อันที่สุด อืม เงียบโอเคโอ้ไฟดับด้วยเมงเอาให้หมด เมื่อกี้มีเสียงประตูป่ะเดี๋ยวผมจะหันไปดูประตูก่อนแล้วค่อยไปดูไฟ เพื่อความชัวร์โอเค ฮึบ สับจึ๊บโอเค เดี๋ยวมันก็จะมาแล้วมั้งตรงประตู ยังไม่มา ไปตัวข้างๆนี่ขยันมาเหลือเกิน เช็คข้างหลังด้วย โอเคเพื่อความชัวร์ เผื่อมันมาตอนได้ยินเสียงเดิน โอ้โห เร็วมันดูดูความเร็วดูความเร็ว เออมันเริ่มจะเร็วขึ้นมันไม่อยากจะให้ผมชนะผมนะแม่งมาเริ่มมารัวและเร็วขึ้น ผมทำไม่เสร็จเลยตอนนี้น่าจะทันแล้วล่ะ บิ๊ก เรียบร้อย กูผ่านแล้ว <laughs> เดินมาอยู่นั่นแหละโอ้ชีวิต <laughs> โอเคต่อไปก็ตามหาครับผมนะช่วงไปผมสามารถเลื่อนมาดูก่อนได้ว่ามีกี่คืนมีคืนที่ห้าแล้วก็คืนที่หกยังไม่มารู้สึกโอเคมาดูคืนที่สี่กันต่อตามหา ตามหาใครอันนี้ก็ไม่รู้ผมนะ ไง วันนี้งานก็เยอะเหมือนเดิม รู้ไหมฉันโคตรไม่เข้าใจเลยอะ ทั้งที่หุ้นส่วนมากก็แทบไม่ได้ใช้อยู่แล้วอะ ทำไมต้องเก็บไว้ด้วยนะ ฉันก็เหนื่อยเป็นนะบอกตรงๆเออเออ เอาเป็นว่าวันนี้น่าจะตัวสุดท้ายแล้วล่ะจริงอ่ะ เดี๋ยวพับเพจโอเคต้องไปคอยปั่นอะไรใช่ไหม จะมีการแจ้งเตือนเมื่อเธอออกจากเวทีโอเค หาเธอให้เจอด้วยกล้องวงจรปิดได้ไงผมต้องใช้กล้องหาแม่งอ่า จะมีเสียงกล่องดนตรีดังขึ้นถ้าเธออยู่ที่กล้องนั้นโอเค แค่แหละอ่าฮะหาให้เจอก็แล้วแล้วไงต่อคือ เปิดกล้องเสร็จปุ๊บก็คือจบเลยใช่ไหมไม่ต้องกดอะไรรู้สึกน่าจะ โชคดีมีชัย ก็ว่าผมนะว่าจะใช้กล้องตอนไหนใช้ตอนนี้จะได้ตัวสุดท้ายแน่นะคือที่ห้าไม่มีตัวเพิ่มอ่ะ ผมว่าแม่งต้องมีการโม้เกิดขึ้น <laughs> ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ โอเคงานเท่าเดิมเต็มที่หกนี่แหละ มันจะมีเสียงเตือนดังขึ้นใช่ไหม เออ เราไม่ต้องไปคอยเช็ค ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้คือเราไม่ต้องมาคอยเช็คกับผมนะอะไรมามันมีเสียงเตือนหมดเลย <laughs> เราไม่ต้องไว้นั่งเช็คไม่แน่ใจอะไร คือถ้ามันมามีเสียงแน่ๆ ถ้าไม่มีเสียงมันก็ไม่มีเออเข้าใจง่าย แต่ผมยังไม่รู้ว่าเสียงแจ้งเตือนพับเพจคืออะไรโอ้ the fuck นั่นคือ เออเดี๋ยว อันนั้นคือมันมาเหรอแล้วกูต้องหาใช่ไหม เออเออแล้วแล้วหาหากล้องอื่นยังไง เปิดกล้องอื่นยังไงเดี๋ยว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 อ้อนี่ โอ้ไอเฮ้เอ้ยผมว่าผมจะตายเพราะพับเพจว่ะผมเปิดกล้องไม่ทันผมไม่เคยใช้มาก่อนไงประเด็น แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่าฮะฮะ โอ้เห็นแล้วเมื่อกี้ผมเจอด้วย โอ้ไอเฮเอ้ยอะไรเมื่อกี้อะไรแบบโดนพระเพชรคาหมดติมีการแจ้งเตือนตามหาเจอด้วยเสียงใน ซี ซี ที วี โอเค โอ้แต่ คือมันก็มาข้างนอกก็มากันรัวๆแล้วคือแบบต้องหาไอ้นี่ด้วยแบบโอ้โห ประเด็นคือผมไม่เคยใช้กล้องได้ไงมันเลย ไม่ถนัด อาจจะต้องโดนบ่อยๆมั้งถึงค่อยถนัด คือแบบโอ้โหแล้วไอ้ตัวข้างนอกมันก็มาแบบรัวมากเลยอะถ้าเกิดมัวแต่หาเองดูก็ตายก่อนบอกว่า ถ้ามันมาพร้อมกันทั้งข้างนอกแล้วพับเพจนี่คือแบบลำบากมากเลยอะ <laughs> เวเด้ แต่โอเคการแจ้งเตือนก็น่าจะเป็นหน้าพับเพจแม่งโผล่มาผมนะ พอหน้ามันโผล่มาปุ๊บเราต้องคอยไปหามัน ประเด็นก็คือตัวนอกแม่งมาด้วยเนี่ยแหละเดี๋ยวเพราะไอเนี่ยไอเนี่ยแม่งเร็วนะบทจะเร็วแม่งก็โคตรเร็วเลย เออ ถ้าไม่มารอมันมันโดนมันงาบตายอ๋อเออ แต่บทจะช้าก็ช้า การมาพับเพจที่ทำให้เกมเสียเลยผมนะ เจอเรื่องไม่ถนัดเข้าไป อืม นี่ปล่อยมันโอเค เรารอมันแจ้งเตือนเนาะ พับเพจยังไม่มาก็โอเค ไม่มันไส้ทำให้เสร็จก่อนโอเค เดี๋ยวผิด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  น่าจะเป็น freddy แหละ พับเพจมาโอเค จะไปยังไง โอเคฮึบฮึบไปตัดไฟด้วย เดี๋ยวแล้วมันก็มาอีกแล้วเนี่ยเห็นไหม โอเคมาทันทีค่อยชั่วหน่อย โอเคฮึบกดกล้องกล้อง เสียงเหรอ อ๋อนี่นี่เสียงอยู่นี่ เรียบร้อยเนาะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่าคือเรียบร้อยโอเค โอ้โหการมาของพระเพจทำให้เกมยากขึ้นเลยเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ย มันก็เข้าใจง่ายแหละแต่ว่ามันเริ่มจะเยอะเกินแล้วผมนะตัวที่เราต้องรับมือ เริ่มจะเยอะเกินแล้ว อืม บอกว่าพระเพจจะไม่มาบ่อยผมนะถ้ามันไม่มาบ่อยยังพอได้อยู่ ถ้ามันมาบ่อยชีวิตก็จะลำบากไอเนี่ยปัญหาคือเนี่ยบางทีมันก็มาไวบางทีมันก็หยุดเนี่ยมันก็หยุดลอยเงี้ยมันก็จะเสียเวลาตัว <laughs> จะรีบมาก็รีบมาได้ไหม เออยืนเก๊กท่าลีลาจัดเหลือเกิน โอ้ for fuck's sake โอเค พอได้อยู่ อืม ได้เสียประตูด้วย พาเพจก็มาโอ้โหเนี่ยแม่งมาหน้าซ้อนกันเลยนะมึง เออ แต่ตัวใช้เวลาทางนั้นโอเคผมต้องเปิดดู ดูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยโอเคช่างมันแล้วกัน ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย นี่ป่ะนี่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 โอเค ไปยังไง นายไปแหละเสียงเมื่อกี้โอเคครับ โอ้โหแม่งเอ้ย มันเยอะแยะจริงๆอ่า มามาก็มา ช้าจริงๆ ไปต่อผมนะ อืมโอเค ช่างมัน <laughs> ตาแดงปล่อยมัน ประตูไม่ได้ยินพับเพจยังไม่โผล่ ยาวไปตอนนี้ จะได้ถึงครึ่งสักที มากันรัวเหลือเกิน ข้อดีของไอ้ตัวแดงก็คือมันถ่วงให้ตัวนั้นมาช้า เร็วเร็วโอ้ยหนอ จะไปหาพระเพชรเลยเร็ว ฮึบ ตรงนี้แบบไม่ใช่เหรอ นี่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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเคไปแล้วมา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 แล้วเอออึบแชะเออเออโอเคมา โอ้เมื่อกี้แม่งมาซ้อนกันสามตัวเลยพับเพจข้างหลังแล้วก็ไอ้นี่ต่อหาเนยดีนะผมรอด ช้าจริง ต้องใจเย็นๆนะผมเนี่ย ห้ามแตกตื่นตอนแม่งมากันทีเดียวสามตัว เว้ยเลยต้องรับมือให้ถูก ลำดับว่าจะตัวไหนก่อนหลัง พับเพจน่าจะช้าสุดเท่าที่ดู ตัวนี้น่าจะค่อนข้างด่วนสุด สปริงแท็บข้างหลังผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เร็วขนาดนั้น พับเพจนี่ช้าสุด มีเวลาเยอะกว่าจะรับมือมัน แต่โดยรวมก็ต้องรีบแหละอ้อ พับเพจมาโอเคเดี๋ยวไป ตื่นไม่มาใช่ไหม โอเคงั้นมาเลย โอ้โหแม่งมากันทั้งหน้าหลังโอเคข้างหน้าไม่มีปัญหาข้างหลังโอเคจัดไป โอเคกลับไปหาพระเพจต่อ นี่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  อ๋อเร็วโอเคฮึบ อ่า โอเค แหมเอ้ยโอเค นึกแล้วเองต้องมาต่อ <laughs> เอามาไม้ใส่กันไป รับมือครบทุกตัวผมนะ ขยันมากันจริงๆ เอาสิ เร็ว มาโถไอ้ตัวอื่นแม่งก็จะมากันแล้วเนี่ยรอแม่ง <laughs> รอแต่แม่งเนี่ยโอ้ยรอแทนที่จะรีบมาทำ ไม่ได้รอมันตัวอื่นเนี่ยแม่งก็จะมากันแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยฮะ แทนที่ตุจะรีบกลับมาทำ เออไฟดับดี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  แต่ตัวประตูน่าจะใกล้มาแล้วมั้ง พับเพชรก็ขยันมาแล้วเกินโอ้นั่นไง แชะ อืมปล่อยมันไปหาพระเพชร บางทีไม่ค่อยได้ยินเสียงดนตรีเพราะว่าเสียงซ่าแม่งกลบ เดี๋ยวเมื่อกี้มีเสียงอะไรปะไม่มีเนาะไม่เช็คกันแน่ใจ อ่ามีพระเพชรมาแล้วมันยุ่งยากต้องมานั่งพยายามฟังให้ให้ได้ยิน เสียงกล้องก็ซ่าเหลือเกินบางทีไม่ได้ยินเสียงดนตรี มากันครบพร้อมหน้าพร้อมตาเชีย อือฮึ เองก็ใช้เวลาเหมือนกันนะ freddy นะให้ไวหน่อยก็ดีนะ อืม ข้อดีของตัวตาแดงผมนะปล่อยมันแล้วมันก็จะถ่วงเวลาให้ตัวนั้นยังไม่มา ไอตัวที่ช้าเหลือเกินนะ ยาวไปตอนนี้ มันก็จะมาแล้วเออผมสังเกตว่ามันก็มาตามลำดับด้วยนะไอตัวที่มาจากทางเนี้ย มันก็จะมีแดงเขียวสับขาวมาไอตัวขาวไม่ค่อยจะมาแบบติดต่อกันมันจะสลับกันมา แชะ รอแชะอืมคูลดาวมาพอดี พระเพชรยังไม่มาพอดีเราก็ยาวไป อ๋อ แล้วมันก็มาพร้อมกันเลยแน่นอนอยู่แล้ว อ้าวห้องนี้พอดีด้วย เออง่ายดี อืม อยู่ห้องที่ผม <laughs> เปิดกล้องไว้พอดี ก็เลย จี จี ง่ายไป น่าจะได้ยาวๆแดงออกขาวเหรอ มันมาติดต่อกันหรือเปล่า หรือว่าแดงไปแล้วผมจำไม่ค่อยได้แล้ว Come on เนี่ยแล้วมันก็จะดึงดึงดึงร้อยตัวอื่นเข้ามา อืม บางทีมันก็คือถ้าเกิดว่ามันมา ตามจังหวะเป๊ะจะดีกว่านี้ บางทีมันก็จะมาอย่างไวโคตรบางทีมันก็จะหยุดรอ การจังหวะไม่ถูกเราเลยต้องจับตาดูมันไง ถ้าผมไม่ต้องจับตาดูมันเนี่ยก็จะไม่เสียเวลามาก โอเคเดี๋ยวไปเล่นนี่กัน เนี่ยแล้วแล้วพับเพจก็จะรอกูอยู่เนี่ยแล้วไฟก็ดับเดี๋ยวผมต้องไปรับมือพับเพจก่อนแล้วค่อยไปซ่อมไฟ เดี๋ยวนะถ้าไฟมันดับแล้วจะดูกล้องได้ไหม ดูไม่ได้โอ้โหแล้วเดี๋ยวพับเพจก็จะนานโอ้ยโกงไอ้ไอ้โคตรโกงแม่ง combo หาเลยวะเนี่ยโอ้ย เดี๋ยว พับเพจก่อนพับเพจก่อน อ่าโอเคเองนี่เองมาโถเว้ย ไม่เสียประตูเนาะ ถ้าประตูมานี่สุดตายเลยเนี่ยแต่เมื่อกี้ไม่น่ามี ไอ้เฮเมื่อกี้แม่งมาพร้อมกันโอ้ยผมเสียวตอนแม่งมาพร้อมกันนี่แหละ โอเคมาพร้อมกับประตู แชร์เองก่อนแล้วค่อยมารอไอ้นี่มัน ผมน่าจะรอดครับผมนะผมน่าจะรอดอยู่โอเคโอ้ย คือมันก็เล่นรูปแบบเกมเล่นเพลินดีนะแต่มันหัวร้อน <laughs> หัวร้อนกับไอ้พวกหุ่น ใจการ์ตูนนักหนาดีเสียประตู ก็เป็น freddy นั่นอยู่แล้ว พอเมื่อกี้เพิ่งจะ Springtrap ไป เช็คพับเพจ โอ้ยแล้วก็ไอ้หานี่อีก มันต้องอยู่รอมันไงพับเพจมันนานแล้วมึงจะมาก็รีบมา <laughs> เร็ว กูจะโดนมันตบตายแล้วอ่ะกูตายแน่นอน ใช่ป่ะ ใช่ไหมเหรอเมื่อกี้ นั่นไม่ใช่มันเหรอ นั่นไม่ใช่มันเหรอ โอ้ยห่านต้นเท้าเอ้ยเดี๋ยวดูดูมันเป็นอย่างเงี้ยผมนะ รำคาญในตัวที่มันต้องรอแม่งเข้ามามากแล้วต้องมาโอ้โห เอ่อพับเพจมันก็นานอยู่แหละแต่ว่ากว่าจะรอแต่คือถ้าเกิดผมไปหาพับเพจก่อนผมเชื่อผมกลับมาหาแม่งไม่ทัน แต่ถ้ารอมันก็ไปหาพับเพจไม่ทันเมื่อกี้ผมทำไงวะเนี่ย เกมแม่งบัดซบมาก <laughs> แต่มันดีผมนะเออ แต่ก็โอเคเหมือนคือการเล่น part นี้คืนที่สี่ของเกม Welcome to Bank's Pizzeria ค่อยว่ากันแล้วกันโอเคใครชอบคลิปนี้แล้วแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานเพื่อใครอยากดูผมเล่นเกมนี้ต่อไปกดไลค์กันเยอะสำหรับก่อน goodbye หน่อย good night พิว